เงานั้นก็หายไปเลย แกว่าไม่มีใครเลย เห็นเป็นผู้หญิง กับเด็ก แกว่า เป็นผู้หญิงกับเด็ก แต่งตัวแต่งใส่ชุดไทยอะไรนี่แหละ นะครับ เด็กก็เหมือนลักษณะเหมือนพวกหุ่นตุ๊กตากุมารนะครับ คิดภาพผมเนาะ นะครับ จ้องลงมาหาแกอย่างนี้แหละ แกก็นอนไง <laughs> จ้องขึ้นไปหา ไอ้ข้างล่างก็ไอ้ข้างบนก็จ้องลงมา แกว่าจ้องกันอยู่งั้นนานเท่าไหร่ไม่รู้จู่ๆแกบอกว่า มันมีลักษณะเหมือนกับเหมือนหยดเลือดอย่างเงี้ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่วงประสบการณ์ขนคิงลุกเหมือนเดิม นะครับ หลังจากห่างหายไปเกือบจะเป็นอาทิตย์ นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ งานที่โรงเรียนเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิป ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ ที่ถ่ายทอดมาจากพ่อของผมโดยตรง นะครับ ก็รับฟังมาจากคุณพ่อ แล้วก็ตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆนะครับ ที่ ได้ไป นอนเฝ้า รถ แมคโครนะครับ อยู่ที่ บ่อดิน ผมต้องเท้าความก่อน นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ผมอยู่ ประถมเนี่ยนะครับ ช่วง10 ขวบ 11 ขวบเนี่ย จะเข้าป.6 ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยจะมีธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับ ที่พ่อเป็นคนทำ ก็คือธุรกิจรับเหมา ขุดสระถมที่นะครับ แล้วก็ ลอกนาอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็ ดูแลเขตแถว สารคาม นะครับ เขตสารคาม เขตเชียงยืนกาฬสินธุ์ประมาณนี้ครับ แล้วก็เขตละแวกขอนแก่น นะครับ ก็จะไปเรื่อยครับ คนจ้างไปขุดบ่อดินที่ไหนเราก็ไปอย่างนี้ครับ มันก็จะมีประสบการณ์หลอนๆนะครับ เพราะว่าพ่อผมนี่ก็ต้องไปนอนเฝ้า รถกับลูกน้อง อีก2 คนนะครับ บางวัน วันไหนที่เป็นวันหยุดอย่างเงี้ยนะครับ ผมกับน้องก็จะไปนอนเฝ้าด้วย เป็นบางครั้งบางคราว แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านกับคุณแม่ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ลูกน้องของพ่อผมเนี่ย มาเล่าให้ฟัง นะครับ มาเล่าให้พ่อผมฟังแล้วพ่อก็มาถ่ายทอดอีกที นะครับ ซึ่ง ย้อนคืนไป นะครับ พ่อผมเนี่ยได้ถูกว่าจ้าง ให้ไปทำการขุดสระ อยู่ตรง <coughs> ที่ดินแปลงหนึ่ง นะครับ แถวขอนแก่นนี่แหละนะครับ แล้วก็ ลอก ผิวนาอีก ประมาณ10 กว่าไร่ ซึ่งทางเจ้าของนาเนี่ยเขาก็ติดต่อมานะครับ ติดต่อมา หาทางพ่อผมว่าเอ้ย สามารถที่จะมาขุดตรงนี้ได้ไหมพอดีผมติดต่อไปหลายเจ้าไม่มีใครมาเลยไม่มีใครมาทำให้อะไรประมาณนี้ ทีนี้พ่อผมก็เลยอ๋อโอเค เดี๋ยวขอไปดูหน้างานก่อนว่าเป็นยังไงแบบไหนประมาณนี้ครับ ลงไปสำรวจดูจะขุดลึกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ห่างจากตัวบ้านไหม แล้วก็สำรวจคนในพื้นที่ว่ามีใครต้องการดินหรือเปล่าในการที่จะเอาดินตัวนี้ไปถมบ้านถมที่อะไรตัวเองประมาณนี้ครับ แกก็ลงไปสำรวจ ทีระหว่างที่แกไปสำรวจปุ๊บแกก็ได้มันก็มีคนมาถามแกว่า มาขุดดินตรงไหนเนาะเสียประมาณนี้ครับพ่อผมก็บอกว่าแถวๆที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ แถวดอนตรงนี้ไอ้คำว่าดอนนี่ก็คือมันจะเป็นที่ลักษณะเป็นเนิน เป็นเนินขึ้นไปนะครับ สมมุติมันเป็นที่ราบใช่ไหมเราจินตนาการภาพมันเป็นที่ราบปุ๊บแล้วมันก็จะมีสันดินสันดอนขึ้นมาเป็นเนิน ถ้าภาษาอีสานเราจะเรียกว่าโพนนะครับ ชาวบ้านก็เลยเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยแถวนั้นนี่ผีดุจะตายเวลาเดินผ่านเดินทางผ่านเส้นนั้นน่ะกลางค่ำกลางคืนไม่มีใครกล้าผ่านหรอกผีมันดุประมาณนี้ก็มีคนเขาพูดให้พ่อฟัง แต่ด้วยความว่าพ่อผมเนี่ยแกเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับแกก็พระนี่เต็มคอทั้งสักลายอะไรอีกนะครับแกบอกโอ้ยผีใส่ดอกไปว่ากี่ที่แล้วไม่เคยเจอผีอีกทีนึงแกก็โอเคสำรวจเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็โอเคตกลงนะครับ ว่าโอเคจะขุดให้ตรงนี้ตรงนี้นะแต่ไม่ได้ราคากันนะครับ แต่ขอดินที่ขุดออกเนี่ยขายแกว่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยจัดการกันปั๊บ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 ถึงวันก็เอารถไปลงนะครับพ่อผมก็ทำพิธีตามปกติก็จุดธูปจุดอะไรไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ที่ตรงนั้นนี่มันจะมีเถียงนาเป็นพื้นยกสูงหนึ่งหลังแล้วก็จะมีสระเล็กๆนะครับ เป็นสระเล็กๆ อยู่ใกล้กับเถียงนาแหละ แล้วก็จะมีต้นไม้พวกต้นมะม่วงอะไรเงี้ยชาวนาจะชอบปลูกต้นมะม่วงต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ ก็โอเค ส่วนเถียงนาโอเคเถียงนาแล้วก็เป็นทำเป็นที่นอนที่กินข้าวอะไรประมาณนี้ ซึ่งไฟฟ้ามันเข้าไม่ถึงนะครับ แกก็ไปขุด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 อยู่นั่นแหละครับเป็น เกือบเดือน นะครับก็ไม่เจออะไร นะครับ แต่เจอแกบอกว่า มาวันสองวันแรกเนี้ย ก็เจอเหมือนเสียงคนเดิน เดินตามทุ่งนาบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง พอฉายไฟฉายไปปุ๊บ ก็ไม่เห็น มีอยู่วันหนึ่งแกว่า แกนั่งผิงไฟนี่นะครับฟังวิทยุไปสมัยก่อนมันเป็นวิทยุธานิน แกก็ฟังไปฟังไป แกเลยมองไปยังแมคโครแกเนาะนะครับแกเลยเห็นเป็นเงาเหมือนคนเนี่ยดุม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 มาทางแมคโคร ก็กลัวว่าเขาจะมาขโมยน้ำมันขโมยแบตเตอรี่อะไรพวกนี้อาจจะเป็นวัยรุ่นนู่นนี่นั่นต่างๆแกก็ซุ่มไปซุ่มไปซุ่มไป ไปใกล้กับ แมคโคร ห่างกันสักประมาณ คันนาคันดินเนี่ย นะครับประมาณ30 เมตรกว่าๆนี่ แกเลยฉายไฟฉายนี่ไปยังไอ้กลุ่ม เงาปริศนานั้น เงานั้นก็หายไปเลย แกว่าไม่มีใครเลย ไม่มี แกเลยบอกแกก็เลยพูดไปเหมือนกับบอกว่าเอ้ย คนมาทำการทำงานมาหาหลงหาหลอกกันอะไรประมาณนี้ เดี๋ยววันพระอะไรเดี๋ยวจะซื้อของมาไหว้นู่นนี่นั่นต่างๆ มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ ที่ตรงนั้นก็ พอมันมีรถตรงนี้ไปอยู่เนาะนะครับคนก็กล้าผ่านเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีรถมีรถดำมี นู่นนี่นั่นต่างๆทีนี้มาถึงวันวันหนึ่งทีนี้ วันที่พ่อผมนี่ ต้องกลับบ้าน นะครับต้องเข้าบ้านก็เลยต้องทิ้งให้ลูกน้องนี่อยู่ด้วยกัน นะครับ ก็จะมีคนขับแมคโครนี่สองคนอีกคนหนึ่งขับรถไถ นะครับก็ขับรถไถทั้งคู่แหละแต่ก็แบ่งหน้าที่กัน วันหนึ่งก็สลับกันเอาอะไรประมาณนี้ครับแต่วันนั้นเนี่ย นะครับอีกคนหนึ่งก็ขออนุญาตกลับบ้านเหมือนกันเป็นวันเงินออก ก็เลยเหลืออีกพี่คนหนึ่งอยู่นะครับ แกก็เลยตกเย็นมาปั๊บโอเคหุงข้าวหุงอะไรกินเสร็จปั๊บ ทำกับข้าวกินเสร็จเรียบร้อย แกก็เลยเอาโอเคเดี๋ยวขี่รถไปซื้อเหล้าขาวมากินก่อนนะ แกเลยสตาร์ทรถไถไป ขี่เข้าไปในหมู่บ้านซื้อเหล้าขาวมากิน แกก็ไปซื้อมาซื้อมาซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มซื้ออะไรพวกนี้แล้วก็ขี่เข้ามาเถียงนาเหมือนเดิม มานั่งกินเหล้าขาวคนเดียวเปิดวิทยุฟัง แกว่า ทีนี้ จังหวะหนึ่งเนี่ยที่แกกำลังจะเอนตัวลงไปแกว่า มันก็ต้องเอนตัวนอนลงเนาะตรงแคร่อะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่แคร่มันเป็นท้ายรถ เทรลเลอร์ นะครับ เพราะว่าพวกแกจะทำเป็นเต็นท์สนามนอนอยู่ตรงนั้นตรงบนท้ายรถเทรลเลอร์ เพราะว่าเถียงนานะพ่อผมจะเป็นคนนอน แกบอกว่าแกเอนหลังลงไปเนี่ย สายตาแกก็ต้องไล่กวาดกวาดกวาดขึ้นไปหาต้นไม้เนาะ นะครับมันก็จะมีกิ่งไม้กิ่งนู่นนี่นั่นต่างๆแกว่า แกมองไปปั๊บ แกว่าแกเห็น เป็นผู้หญิง กับเด็ก แกว่าเป็นผู้หญิงกับเด็ก แต่งตัวแต่งใส่ชุดไทยอะไรนี่แหละ นะครับเด็กก็เหมือนลักษณะเหมือนพวกหุ่นตุ๊กตากุมารนะครับคิดภาพผมเนาะ นะครับ จ้องลงมาหาแกอย่างนี้แหละ แกก็นอนไง <laughs> จ้องขึ้นไปหา ไอ้ข้างล่างก็ไอ้ข้างบนก็จ้องลงมา แกว่าจ้องกันอยู่งั้นนานเท่าไหร่ไม่รู้จู่ๆแกบอกว่า มันมีลักษณะเหมือนกับเหมือนหยดเลือดอย่างเงี้ย เลือดออกจากจมูกจากปากจากตา ของไอ้สองแม่ลูกคนนั้น แล้วทีนี้เขาก็เลยชี้หน้าลงมา หลังจากนั้นนี่แกตั้งสติได้ปุ๊บแกโดดลงจากรถเทรลเลอร์เลยรถ10 ล้อสูงๆเนี่ยที่เป็นเทรลเลอร์เนี่ย โดดลงสตาร์ทรถไถได้ขี่เข้าไป ไปนอนไปขอนอนกับเจ้าของไอ้ไปนอนอยู่บ้าน ที่เป็นเจ้าของนา จนเช้าแกว่า ทีนี้เรื่องนี้ปุ๊บมันก็ดังทั่วหมู่บ้านเลยทีนี้ ดังทั่วหมู่บ้านเลยปุ๊บ ไอ้ลูกน้องคนนั้นนี่ก็ขอลานะครับขอลากลับไปบ้านโอเคไปพักสมองนู่นนี่นั่นก่อน ทีนี้พี่คนชื่อเบียร์โอเคแกก็กลับมาโอเคก็มารับหน้าที่ต่อเหมือนเดิม แกก็เป็น คนห้าวๆเหมือนกันสักลายเต็มตัวไม่กลัวผีเหมือนกัน นะครับ แกว่าแกเคยเจอแต่แบบ ตอนแกไปอาบน้ำอยู่สระอย่างนี้ใช่ไหมครับ แกก็อาบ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  จู่ๆแกว่ามันแกได้ยินเหมือนเสียงคนโยน พวกดินก้อนใหญ่ๆหรือหินอะไรพวกนี้ลงน้ำครับ ตูม โยนลง แรงมากแกว่า ปกติเวลาหินมันจุ๋มลงไปในน้ำใช่ไหมครับน้ำมันจะต้องมีแรงกระเพื่อม ต้องกระเพื่อมเนาะ แต่ทีนี้มันกระเพื่อม แค่ตรงจุดที่แกยืนอาบน้ำอยู่ ทั้งที่แบบว่าเสียงมันดังตุ้มอย่างแรงนี่น้ำมันต้องกระจายทั่วสระใช่ไหมครับ ทีนี้ น้ำมันนิ่งมากแกว่า มันก็กระเพื่อมแค่ตรงที่แกอาบน้ำแค่นั้นเนี่ย นี่คือเคสเหตุการณ์หนึ่งที่แกว่าแกเจอ อีกเคสหนึ่งก็ เหมือนแกจะไปหาปลานั่นแหละครับหาปลาอยู่ในสระนั้นนั่นแหละมันกินจะหว่านแหลงไป แกว่าก่อนจะหว่านนี่ปลานี่ชุ่ม โดดน้ำจุ่ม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  พอหว่านแหลงไปปุ๊บหว่านลงไปนี่3-4 รอบ 3-4 รอบก็ ไม่ได้ปลา ทั้งๆที่มันมี ฟองอะไรเขาเรียก เวลาปลามันดิ้นปลามันหายใจหรือปลามันอะไรแกว่าไป ภาษาอีสานก็ปลามันบ้อนน้ำนะ ทีนี้แกก็เลยเฮ้ยมันแม่นบ่ ปลาคือหลายอยู่ว่านลงไปจังใดก็บ่ติดจักเทื่อ แกก็เลยเอาไม้ไผ่มาตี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 พวกเศษพวกอะไรตามขอบสระเผื่อบางทีปลามันจะออกไปตรงขอบสระ ไปชุมกันอยู่ตรงขอบสระอะไรประมาณนี้ หว่านลงไปอีกก็บ่ได้ มีแต่หอยที่ได้ แกก็เลยยกมือ ไหว้ขอปลาจัก หน่อยไปกินเนี้ย ประมาณนี้ แกก็หว่านลงไปปุ๊บขึ้นมาเต็มแหเลยทีนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันก็แปลกนะครับ แต่เหตุการณ์ที่หนักสุดก็คือขุดแล้วได้ <coughs> ขุดสระนี่แหละครับขุดดีๆเนี่ยเจอไห ผีนี่แหละ นะครับ วันนั้นน่ะ พ่อผมก็แกก็จะมีเพื่อนเนาะเพื่อนที่เป็นคนในวงการเดียวกันนี่เนี่ยมันก็คุยกันเรื่องนู่นนี่นั่นไปขุดที่ตรงนั้นตรงนี้ เจอพวกวัตถุโบราณนู่นนี่นั่นต่างๆนี่นะ พ่อผมเลยบอกโอ้ขุดมาแล้วจะปีแล้วไม่เคยพอสักเทื่อดอก ไหทองคำไหยัง แกก็พูดลอยๆไปเนาะ พอพูดไปปุ๊บก็ทิ้งไปนานเลยไปดูจุดๆแกว่าแกขุดไปเลยขุดไปปุ๊บ เหมือนแมคโครเนี่ยมันไปโดนวัตถุบางอย่างเนาะ ไอ้ปุ้งกีมันเนี่ยทิ่มลงไปปุ๊บแล้วไปโดนอะไรบางอย่าง แกเลยบอกให้ลูกน้องแกเนี่ยค่อยๆเขี่ยออกมา พอเขี่ยมาปุ๊บ ยกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เทออกไป เขี่ยเขี่ยเขี่ยดินดูปุ๊บ แกว่าเป็นเศษไห ใบใหญ่มากเลยนะครับใบ แก ถ่ายรูปไปให้ดูเลย แกก็เลยบอกให้ลูกน้องขุดตรงนั้นแหละขุดขึ้นมาเลยยกขึ้นมา พอขุดขึ้นมาปุ๊บ ไอ้พวก คนที่เขาขับรถดำนะครับเขาก็มามุงดูเลยจะแย่งกันเนาะนึกว่าเป็นไหทองคำไหอะไรอย่างเงี้ยไหสมบัติเลย เปิดฝาออกมามีแต่กระดูก เป็นกระดูกนะครับแต่ถามว่าเป็นกระดูกเป็นคนเป็นอะไรไหมไม่ใช่ครับมันจะเป็นเศษ มันเศษกระดูกเศษอะไรพวกนี้ครับ มีประมาณ2ไหนี่แหละ แต่ลายไหน่ะสวย นะครับ ไอ้ดินชุดนี้นะ ที่ขุดบริเวณนั้นนะก็เลย ให้หลวงพ่อเนี่ย เอาไปถมวัด ไม่มีใครกล้าซื้อแบบซื้อไปไว้บ้านเลย เอาไปถมวัดแทน ส่วนไอ้ไหตัวนั้นก็ให้กรมศิลป์เขาเข้ามาตรวจสอบนู่นนี่นั่นเขาก็เอาไป นะครับ ทีนี้มันมีคนขับรถดินคนหนึ่งเนี่ยที่ มันก็จะมีไหบางส่วนที่แบบว่าขุดขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ย นะครับรอการตรวจสอบอย่างเงี้ย แกเลยขโมยไหกลับบ้านนี่แกว่า วันนั้นแกขโมยไหกลับบ้าน แกว่าแกฝัน เห็นคนมายืนบอกว่า ให้มึงเอากลับไปไว้ที่เดิมไม่ใช่ของของมึงเอามาทำไมประมาณนี้ครับชี้หน้า แกตื่นขึ้นมาดิแกเอากลับมาไว้ แกกลับมาตั้งไว้ที่เดิม ว่าแต่ลายไหนะสวย อันนี้ผมก็เห็น นะครับ ส่วนเรื่องราวที่เจอผีอยู่ที่บ่อดินกับคุณพ่อเนี่ย ถ้าเป็นเคสของผมเนี่ยก็จะเจอในกรณีที่แบบว่าไปนอนเฝ้ากับพ่อนั่นแหละ นะครับ แต่จะเจอแบบเป็นเสียง นะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟ มีแต่วิทยุฟังอย่างเงี้ยเวลานอนก็นอนในเต็นท์กันนะครับนอนในเต็นท์แล้วก็มีผ้าใบ ทำเป็นสามเหลี่ยมคลุมอีกทีหนึ่ง วันนั้นเนี่ย เหมือนจะนอนไม่หลับหรือมันเพราะมันร้อนนี่แหละนะครับก็เลยเปิด เต็นท์เปิด หน้าต่างเต็นท์ ทีนี้ข้างนอกนี่พ่อก็จะก่อไฟไว้เนาะ แต่พ่อกับแม่นี่นอนหลับแล้วแหละก็จะเหลือผมกับน้อง ก็นอนเล่นกันอยู่ข้างในนั้นเนี่ย มันก็จะมีรถโมเดลเป็นรถดำรถแมคโครก็เล่นกันข้างในนั้น พอแสงไฟมันก็สาดส่องเข้ามาในเต็นท์ได้เนาะ จู่ๆเนี่ย ความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอก ผมก็เลยพากันเงียบ กับน้อง ทีนี้มันก็เลยเป็นเหมือนลักษณะมีเงานี่ ตัดผ่านบริเวณตรงกองไฟเนาะแล้วมันก็จะที่มันสะท้อนมาหาเต็นท์เนี่ย มันก็เห็นเป็นรูปร่างมันเงาเลยนะครับเดินผ่าน ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ก็ได้ออกไปข้างนอกเนาะเพราะนอนคนละเต็นท์อย่างเงี้ย ทิ้งไปสักระยะทีนี้ ได้รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของผ้าใบเต็นท์ คือเหมือนมีมือนี่ปริศนานี่ลูบผ้าใบ มันก็จะดัง ไปเนาะมันก็ลูบไปปุ๊บผ่านกองไฟไปปุ๊บ อย่างนั้นก็คุมโปงเลยทีนี้ คุมโปงนอนเลยกับน้อง ตื่นเช้ามาก็เลยโอเคเล่าให้พ่อให้กับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า เวลานอนไม่รู้จัก ไหว้ที่นอนไม่รู้จักไหว้หัวบอนมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยผีก็เลยมาหลอกเอาพ่อก็เลย นั่นก็เป็นประสบการณ์นะครับ ที่พ่อถ่ายทอดให้ฟังนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นของผมเองนะครับ นี้นะครับสำหรับท่านใดที่เฝ้าบ่อดินนะครับ ท่านอาจจะพบประสบพบเจอแบบนี้นะครับ โปรดพึงระวังไว้นะครับ อาจจะขนคิงลุกได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมประสบการณ์ขนคิงลุกก็ขอจบนะครับ เรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้าท่านชอบเรื่องเหล่านี้เราคือเพื่อนกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ